สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับนี่เลย แกงเผ็ดปลาช่อนแห้งนะคะ ใส่มะเขือยาวแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปใบบัวบกค่ะ เดี๋ยวมิ้นลงวิธีทำไว้ให้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบวบงูค่ะ บวบงูแล้วก็มีลูกกระเจี๊ยบเขียว ลูกกระเจี๊ยบเขียวแบบสด แล้วก็มีใบมะกอกที่เหลือนะคะ แล้วก็อันนี้ยอดดอกไอ้ดอกกวางตุ้งค่ะ ดอกผักกวางตุ้ง เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยค่ะ อันนี้อร่อยนะ ไม่ค่อยอยากทำค่ะเมนูเนี้ย เปลืองข้าวสุดๆ มันอร่อยค่ะ เนี่ยน้ำมันจะเข้มข้นมาก เห็นไหม เอามาขยำข้าวเลย กินข้าวในวันที่ฝนตกหนักมากๆ ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม หนักมาก อืม อืม อร่อย ชอบกลิ่นใบบัวบกมาก ใครที่ไม่ชอบแบบกลิ่นของใบบัวบกนี่น่าจะแบบกินไม่ได้อะ แต่มิ้นท์เป็นคนที่ชอบกลิ่นของใบบัวบกมาก อันนี้จะเป็นใบบัวบกที่เป็นเถานะคะ มะเขือยาวปกติมันจะใส่เป็นลูก อันนี้มันก็ใส่เป็นลูกนะ แต่ว่ามีหั่นด้วยเนี่ยอากาศดีมากเลยทุกคนฝนตก อืมลูกกระเจี๊ยบเนี่ยกินแบบต้มมีประโยชน์กว่านะ เพราะว่าตัวเมือกของกระเจี๊ยบเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของโรคกระเพาะเคลือบกระเพาะ เป็นดีท็อกซ์ด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะมาก ปลาช่อนแห้งนะคะ มิ้นเอาไปแช่น้ำไว้ ให้มันแบบความเค็มมันออกไปค่ะ อืม อร่อย แต่ก็ยังมีความเค็มอยู่ดีนะ แต่เค็มน้อย ใบบัวบกนะคะ แก้ช้ำในค่ะ เวลาเราทำซุปอะเราไม่ต้องปรุงเข้มข้นเกินนะ เพราะว่าเราเอาไว้มาซดไง เราแบบ แค่กินแก้เผ็ดแก้อะไรเงี้ย ไม่ต้องไปปรุงให้แบบโอ้โหเข้มข้นแบบ <laughs> ใส่กะปิเยอะๆเงี้ยไม่ได้นะ ทำเหมือนต้มจืดอะให้มันจืดๆนิดนึง ปกติมันจะใช้ปลาทูกัง อยากกินอันนี้มากเลยยอดมะตูมมากเลยหาไม่ได้เลยค่ะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆกินบ่อยมากยอดมะตูมอะ ที่มันจะมีหนามอะค่ะ อร่อย มันจะหอมมาก รอบที่แล้วมิ้นเคยต้มใช่ปะ แล้วมิ้นใส่ไปทั้งต้นเลยทีเนี้ย ต้องมาเสียเวลาแบบมันพันกันอะ รอบนี้มิ้นก็เลยหั่น ใบบัวบกนะคะจะมีรสชาติที่ขมค่ะ ใบมันอะขมน้อยๆไม่ได้ขมเยอะนะ ค่ะ ใบมะกอกเนี่ยก็สู้ชีวิตมากเลยกินมาหลายวันแล้ว กำหนึ่งสิบบาทนี้ได้เยอะเยอะ แกงแบบนี้นะมิ้นชอบแกงตอนไหนรู้ป่ะ ไปตลาดเราเจอมะเขือแบบมะเขือยาวถูกๆอ่ะ ถ้าเจอราคาแบบถูกๆนะ ต้องซื้อมาทุกครั้งเลย แล้วก็ต้องทำแกง กวางตุ้งดอกเนี่ย ขนาดมิ้นแช่น้ำเกลือแล้วนะ แล้วก็ต้มนานอยู่นะ ซื้อมาจากตลาดมีกลิ่นอะ กลิ่นเหมือนยา เหมือนยาฆ่าแมลงอะ อืม เพราะปกติมินจะกินกวางตุ้งสดไง เพราะว่า มีพี่คนหนึ่งเขารู้จักมินเขาปลูกแล้วเขาก็จะเอามาให้มินตลอด ฝนหยุดอะ ไหนๆก็ไหนๆเรากินให้หมด ทุกคน แนะนำนะคะ ใช้ปลาทูกังค่ะ ใช้ปลานี้แบบ ก้างเยอะ ต้องกินแบบระวังมากอะ อร่อยนะ แต่แบบก้างเยอะอะ เสียดายมาก ส่วนปลาทูกังนะคะ เวลาทำอย่าลืมแช่น้ำไว้มันเค็มนะคะ ต้องแช่ไว้ประมาณคืนหนึ่งอ่ะ อืม ทำกับข้าวทีนะหัวเหิมมันมากหน้าก็มัน ขี้เกียจไปธนาคารมากเลย ต้องเปลี่ยนกางเกงวันนี้ใส่กางเกงขาสั้นปกติมิ้นเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงขายาวนะ วันไหนต้องไปทำธุระนะลืมทุกทีแต่งตัวผิด <laughs> ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยใส่กางเกงขายาวตลอด อืม กางเกงขาสั้นนี่คือแบบ วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยไม่ไปไหนคนอื่นนี่เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ถ้าเสาร์อาทิตย์มิ้นไม่อยู่บ้านนะมิ้นก็ไปต่างจังหวัดเลยคือ จะไม่ค่อยแบบว่าอยู่ทำคลิปอะอืม โอเควันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ